ชีวิตดีๆวันนี้เรามาคุยกันเรื่องสุขภาพนะครับวันนี้พี่ขออนุญาตแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวกันละกันนะครับแชร์เป็น case study กับพวกเราด้วยว่าพี่เองเนี่ยเป็นคนซึ่งมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพก็คือว่าปลายนิ้วโป้งขวาเท้าขวานะครับตรงเนี้ยปลายนิ้วโป้งสมมตินี่เท้าขวานะครับนิ้วโป้งเนี่ยมันมีการชาตลอดเวลา เวลาแตะพื้นแตะอะไรเนี่ยมันไม่มีความรู้สึกเลยนะครับ ก็ถามหลายๆคนเราก็เริ่มรู้สึกกังวลว่าเฮ้ยแล้วเดี๋ยวมันจะกลายร่างกายเป็นโรคอะไรใหญ่ๆโตๆในอนาคตหรือเปล่าแน่นอนนะครับเราก็พยายามหาสารพัดหมอแต่โดยส่วนใหญ่นะครับการแก้ปัญหามันก็คือแก้ที่ปลายเหตุกินยาบ้างนะครับลดความเจ็บความปวดหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับบางที่ไปหาหมอครั้งเดียวเนี่ย สองพัน บาทนะไปเขาแกะเส้นนิดหน่อยแล้วมันก็หายชาไปสักพักหนึ่งแต่หลังจากนั้นแค่สองวันก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมเราเคยไหมครับพยายามจะแก้ปัญหาอะไรบางอย่าง แต่แก้ไม่ถูกทางจับจุดไม่ถูกสุดท้ายแล้วเสียทั้งเงินเสียเวลาเสียงบประมาณในการแก้ปัญหานั้นๆพี่ก็พยายามครับเพราะเราเป็นคนที่เอะใจกับเรื่องสุขภาพอยู่แล้วก็พยายามหาผู้รู้จริงๆหาไปหามาก็เจอครับวันหนึ่งก็ได้มีโอกาสได้ปรึกษาพูดคุยกับนักกายภาพบำบัดท่านหนึ่งซึ่งก็ท่านก็เป็นมืออาชีพนะครับได้วิเคราะห์ได้จัดดูสัดส่วนร่างกายวิเคราะห์ปุ๊บปรากฏอ๋อ พอคุยกับผู้รู้จริงๆเนี่ยชีวิตมันง่ายขึ้นเยอะครับ ไออาการชาที่ปลายนิ้วโป้งเท้าขวาของพี่เนี่ยสาเหตุที่แท้จริงแล้วเกิดจากอะไรรู้ไหมครับมัวแต่มาแก้ที่ปลายเหตุอยู่ตรงนั้นแหละหมดยาไปไม่รู้เท่าไหร่หมดเงินไปไม่รู้เท่าไหร่แต่สาเหตุที่แท้จริงจากผู้รู้ก็คือว่าพอดีกล้ามเนื้อบริเวณ ก้นนะฮะบั้นท้ายของพี่เนี่ยมันน้อยคนที่บั้นท้ายไม่ค่อยมีกล้ามเนื้อเนี่ยนะครับเวลาเดินเวลาวิ่งเนี่ยมันเลยไม่รับน้ำหนักดังนั้นเนี่ยส่วนที่มันรับน้ำหนักแทนเนี่ยก็เลยกลายเป็นบริเวณน่อง นึกง่ายๆนะครับน้ำหนักที่จะต้องถ่ายมาที่ก้นเนี่ย มันไม่มีน้ำหนักมันไม่มีกล้ามเนื้อรองรับน่องก็เลยต้องรับภาระแทน ตัวกล้ามเนื้อน่องของพี่มันก็เลยต้องเกร็งเพื่อรับน้ำหนักเพิ่มและการที่มันเกร็งตัวในการรับน้ำหนักเพิ่มมันก็เลยไปบีบรัดเอาเส้นประสาทนะครับมันโดนบีบรัดและนั่นคือสาเหตุของการปลายนิ้วโป้งชา คำถามคือเมื่อเรารู้ตรงนี้แล้วเนี่ยก็ถึงบางอ้อใช่ไหมครับถ้าน้องๆเป็นพี่จะแก้ไงครับ สาเหตุเจอแล้วเนอะเราก็แค่บริหารร่างกายเพิ่มทำให้กล้ามเนื้อบริเวณบั้นท้ายเรามากขึ้นแล้วก็ไม่น่าเชื่อครับพอเราเจอจุดได้คุยกับผู้ที่รู้แล้วเราก็รับผิดชอบชีวิตตัวเองแก้ที่สาเหตุด้วยตัวเราเอง ใช้เวลาหลังจากนั้นไม่นานครับไม่กี่สัปดาห์อาการที่ชามาแล้วก็มันรังควานจิตใจเรามาตลอดก็หายเป็นปลิดทิ้ง พี่โยงเรื่องนี้กลับมาสู่ชีวิตพวกเราบ้างนะครับว่าเวลาที่เรามีปัญหาหลายๆครั้งเนี่ยคนบางคนมักจะชอบโบยมักจะชอบยกปัญหาเหล่านั้นให้คนอื่นคอยวิเคราะห์คอยแก้แล้วบางครั้งก็ถามผิดคนด้วยการจะประสบความสำเร็จมีชีวิตที่ดีๆนี่นะครับเราจำเป็นจะต้องมีโนฮูใช่ไหมคนที่รู้ตรงนั้นจริงๆหาสาเหตุของปัญหาจริงๆแล้วมันพอกันทีกับการที่เราหมดแต่แก้ปัญหาที่ปลายเหตุอยู่ตรงนั้นแหละถ้าแก้แล้วมันจบมันควรต้องจบไปแล้วใช่ไหมครับแต่การที่มันไม่จบแสดงว่าเรายังหาสาเหตุที่แท้จริงไม่เจอ พี่คุยประเด็นนี้นะครับเพื่ออยากจะบอกกับพวกเราว่าการแก้ปัญหาบางครั้งเราต้องมองป่าทั้งป่าครับมันเป็นที่ปลายเท้าแต่สาเหตุอย่างของพี่มันกลายเป็นกล้ามเนื้อตรงบั้นท้ายเงี้ยนะครับการที่เราฝึกมองป่าทั้งป่ามองโจทย์โดยรวมหาผู้รู้แล้ววิเคราะห์สาเหตุให้เจอแล้วแก้ที่มันรับผิดชอบชีวิตตัวเองนะครับชีวิตเราจะดีๆแน่นอนคนบางคนมากมายมัวแต่ยืนด่าลมแต่ไม่คิดจะปรับใบเรือตัวเองแต่วันนี้จะบอกพวกเรานะครับมีปัญหาอะไรแก้ที่ต้นเหตุครับปรับใบเรือตัวเองแล้วชีวิตเราจะดีๆแน่นอนฝากไว้แค่เท่านี้ครับ